สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้ครับผม มื้อนี้มาอยู่ตรงชายแดนครับผม อยู่ตรงชายแดนเขาดินนะครับ มื้อนี้มาฮับคนงานครับผม โอ้ มื้อนี้รถบรรทุกหลายขนาดครับผม รถบรรทุกเต็มเลยมื้อนี้ แล่นเข้าแล่นออกฝั่งกัมพูชาเพียบครับผมมื้อนี้ มื้อนี้มาจอดอยู่ข้างๆ รถคอกผู้ใดดูครับนี่ ลำเนี่ย มาจอดอยู่ตลาดเขาดินเนี่ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งรถบรรทุกแล่นเข้าแล่นออกครับผม ช่วงเวลาเที่ยงนะครับ มื้อนี้เอาพามาถ่าฮับคนงานนะครับผม โอ้ ฝั่งพุ้นก็รถบรรทุกจอดแบบหลายนะครับ แดดฮ้อนครับมื้อนี้ จอดถ่าฮับคนงานอยู่ อยู่ตรงประตูทางเข้า อ้าว คันนี้แล่นเข้าไปแล้ว โอ้ จวดจาดครับผม จวดจาด ข้ามฝั่งไปแล้ว ข้ามฝั่งไปแล้ว ข้ามไปสองคันแล้วครับ โอ้ ตู้ทึบก็สิข้ามแดนคือกันมั้งครับเนี่ย โอ้ รถบรรทุกจอดเนี่ยบ่แม่น 30-40 คันพุ้นละมั้งเนี่ย ขนาดผมมาช่วงเที่ยงนะครับเนี่ย หลั่งไหลกันเข้าเต็มเลย อ๋อ รถบรรทุกแล่นเข้าอีกแล้วครับ ข้ามแดนแล้ว ข้ามแดนแล้ว โอ้ หลั่งไหลกันเข้าเลยครับผม อากาศร้อนครับผม มื้อนี้อากาศร้อน ตอนนี้ก็จอดถ่าคนงานอยู่นะครับผม ยังบ่ทันมา นี่ก็จะใกล้จะบ่ายโมงแล้ว อยู่ตรงประตูทางเข้านะครับเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์นะครับผม เต็ม รถบรรทุกเต็ม โอ้ คันนี้แม่ญิงขับครับผม สีน้ำเงิน เก่งขนาดครับผม แม่ญิงขับรถบรรทุก ขับรถพ่วง ยอมรับเลยครับ เก่งขนาด น่าจะไปคนเดียวมั้งครับผมเนี่ย แล่นเข้าเขมรเนี่ย ฝั่งนั้นแล่นเข้าแล้ว เดี๋ยวเบิ่งรถบรรทุกกันยาวๆ ครับผม ถ้าคนงานไปนำ เริ่มเข้าเริ่มออกไปหลายแล้ว ฮีโน่คันนี้เข้าไปอีกคันแล้วครับผม โอ้ ออกมาอีกคันหนึ่งครับผม อีซูซุ 360 306 รถงามอยู่ครับผม รถงาม รถงาม โอ้โห 36 คันนี้ยังงามเลยครับผม สีแดง สวย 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 อ้าว 36 เขียวเข้าไปแล้ว เป็น 22 ล้อนะครับผม โอ้โห ครับผม ลำนี้ยังสวยงามเลยครับผม จัดแต่งเต็มมาเลย ไฟเพียบๆ สวยๆ นะครับ โอ้โห หล่อจัดครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบคลิปไปส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ